บนวัยใกล้ สี่สิบ ปีครับ คริสเตียโน โรนัลโดยังคงสนุกสนานในการถล่มประตู และวางเป้าหมายอย่างชัดเจนนั่นก็คือต้องยิงให้ได้ครบ หนึ่งพัน ลูกให้ได้ในเกมอย่างเป็นทางการ ซึ่งตัวเลขนี้ยังไม่เคยมีมนุษย์คนไหนทำได้มาก่อนครับ มันคือความท้าทายก้อนใหญ่ๆครับ ที่มาพร้อมกับแบบอย่างอันน่าสะพรึงมากๆของผู้ชายคนนี้ครับ อะไรมันคือเบื้องหลังหรือเคล็ดลับกับการยืนระยะได้อย่างยาวนานของ ซี อาร์ เซเว่น จนกระทั่งเข้าใกล้ในการสร้างสถิติอันยิ่งใหญ่ของโลกลูกหนัง ติดตามที่นี่พร้อมๆกันนะครับ กับ Footballista Story โดยผมยักษ์เมน แสตนด์ครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ก่อนที่จะไล่เรียงในเรื่องของ ซี อาร์ เซเว่น นะครับ บนโต๊ะนี้ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจครับ นี่คือการ์ดสุด rare ครับ นี่คือการ์ดที่นักสะสมทั่วโลกนั้นถวิลหา เพราะนี่คือการ์ดของคริสเตียโน โรนัลโดที่มีเพียงแค่ใบเดียวในโลกครับ บนการ์ดนี้ครับมีลายเซ็นแท้และยังมีชิ้นส่วนสตั๊ด match worn นะครับ ซึ่งมาจากรองเท้า Nike Mercurial ฝังอยู่ในการ์ดนี้อีกด้วย การ์ดใบนี้อยู่ในรุ่น สองพันสิบเจ็ด Panini Immaculate Collection Boot Signature Platinum หรือรู้จักกันในนามว่า ซี อาร์ เซเว่น Cristiano Ronaldo Cyrillic Card ความพิเศษยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่าการ์ดใบนี้ครับได้มีการรับรองคุณภาพจาก พี เอส เอ ครับ ซึ่งเป็นบริษัทเกรดการ์ดที่น่าเชื่อถือที่สุดในโลก โดยการ์ดใบนี้นะครับได้คะแนนความสมบูรณ์ของการ์ดเนี่ยอยู่ที่ เก้า คะแนน และความสมบูรณ์ของลายเซ็นครับอยู่ที่ เก้า คะแนนครับ เอามาตั้งตรงนี้เนี่ยเผื่อว่าใครอยากจะเห็นของจริงครับ ได้เห็นการ์ดใบนี้แบบด้วยเนื้อตาของตัวเองแล้วก็อยากจะเรียนเชิญทุกๆคนนะครับ ไปที่งาน Bangkok International Card Show ครับ เป็นงานการ์ดระดับนานาชาติครับ ที่ประเทศไทยของเรานะฮะ รวบรวมสุดยอดนักสะสมจากหลากหลายประเทศครับ และการ์ดจากทั่วโลกครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดกีฬาครับ อย่างเช่นฟุตบอล บาสเกตบอล เบสบอล เอฟ วัน หรือว่าการ์ดเกมครับ ที ซี จี และการ์ดสะสมอื่นๆ งานจะจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด และ สิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาครับ ที่สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์นะครับ ราคาบัตรเข้างานครับ หนึ่งวัน หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าซื้อเป็นแพ็กเกจ สอง วันครับ ได้ราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ นอกจากนี้ครับ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบ ขวบ เข้างานฟรีครับ สามารถซื้อบัตรได้แล้วนะครับที่ Ticket Melon หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอตรงนี้ได้เลยครับ หรือเข้าไปกดลิงก์ครับตรงใต้คลิปนี้ครับ ใส่รายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในงานนะครับก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายครับ โดยเฉพาะกิจกรรมพิเศษในช่วงกลางคืนครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม Bangkok Trade Night นะครับในวันที่ สิบแปด ตุลาคม และตุกตุก Night Food Tour ครับในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งครับการ์ด rare ขนาดนี้ครับของแท้ของจริงครับ จะไปอยู่ที่งานนี้เท่านั้นนะครับ เรียนเชิญแล้วกันครับ ใครสนใจอยากจะเห็นเข้ามาดูได้ หรือถ้าใครแบบมีความสนใจอยู่แล้ว อยากจะเริ่มเข้าสู่วงการนักสะสมการ์ดกีฬาแล้วก็เรียนเชิญได้เช่นกันครับ ที่งาน Bangkok International Card Show นะครับ แล้วเจอกันนะครับ สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ครับ ที่สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ครับ ถ้าเราตั้งคำถามแบบง่ายๆนะครับว่าทำไมคริสเตียโน โรนัลโดถึงสามารถยืนระยะและเป็นปีศาจที่กระหายในการยิงประตูจนถึงอายุแตะเกือบ สี่สิบ ปี ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำตอบอยู่ในใจของทุกคนอยู่แล้วล่ะครับ เพียงแต่ว่าเอามาขยายความเพื่อมันเห็นภาพอย่างชัดเจน เรานึกหน้าของโรนัลโดเนี่ยสิ่งแรกที่ผมเห็นนะคือหัวจิตหัวใจของการเป็นผู้ชนะ มี mentality ของผู้ชนะอย่างชัดเจน เพราะชีวิตเขาฝ่าฟันมาเยอะแยะมากมายอย่างที่ทุกคนทราบแล้วครับและในแต่ละวันต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งได้เข้ามาเป็นเด็กฝึกหัดของ Sporting Lisbon และก็ออกเดินทางครับไปสู่ความยิ่งใหญ่ที่ Manchester United คงมีนักเตะไม่กี่คนหรอกครับที่ทำให้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั้นหันกลับไปมองซ้ำแล้วซ้ำแล้วก็รู้สึกว่าไอเด็กคนนี้มันน่าสนใจมีความพิเศษเยอะเหลือเกินสำหรับป๋านะครับ ซี อาร์ เซเว่น นี่แทบจะเป็นลูกชายคนหนึ่งได้เลยครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยบอกว่าคริสเตียโนมีความทะเยอทะยานในแบบที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ทุกสิ่งที่เขาทำล้วนมุ่งสู่การเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลก นั่นคือคำจำกัดความครับที่มาจากปรมาจารย์ในโลกของฟุตบอล มอบสู่ลูกชายของเขาอีกหนึ่งคน หรือนักเตะผู้ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งคน ถ้าหากจุดเริ่มต้นมันคือเรื่องหัวจิตหัวใจครับ อยากจะเป็นผู้ชนะ มี passion สูงมาก มีความทะเยอทะยานสูงมาก อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้โรนัลโดนั้นยืนระยะมาถึงทุกวันนี้ได้คำเดียวเลยครับ วินัยครับ จากวันที่ย้ายมาอยู่ที่อังกฤษครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนก็ทราบใช่ไหมครับว่ามันใช้เวลาพอสมควรครับกว่าที่เขาจะก้าวข้ามและพิสูจน์ตัวเองกลายเป็นนักเตะคนสำคัญของทัพปีศาจแดงมาช่วงแรกๆนี่รูปร่างยังกระร่องอยู่เลยครับเล่นไม่ค่อยถูกที่ถูกเวลาไม่ค่อยเข้าจังหวะเอะอะสับขาเลี้ยงมั่วซั่วไปหมดแต่นั่นแหละครับมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันต้องไปต่อครับโดยใช้เครื่องมือคำว่าวินัยนั่นแหละเขาจริงจังกับการดูแลตัวเองมากขึ้นทุ่มเททุกวินาทีครับในการทำให้ร่างกายตัวเองดีขึ้นและอาจจะเป็นนักฟุตบอลในยุคแรกๆนะครับที่จริงจังถึงขั้นว่าสร้างโรงยิมสำหรับการออกกำลังกายในบ้านตัวเองใช้ชีวิตประจำวันไม่ว่าจะอยู่ในหรือนอกสนามแบบเป๊ะทุกสิ่งอย่างแม้ทั้ง การกินอาหารให้ความสำคัญในเรื่องของโภชนาการอย่างเหลือล้นกินอะไรได้กินอะไรไม่ได้กินได้เท่าไหร่หรือแม้ทั้งการนอนหลับยังจริงจังครับว่าต้องนอนแบบไหนระยะเวลาเท่าไหร่ถึงจะเป็นผลดีที่สุดต่อร่างกายจากนั้นล่ะครับไม่ทันไรครับเขาก็เหมือนแปลงร่างใหม่กลายเป็นปีศาจที่แบบพร้อมทำลายล้างคู่ต่อสู้ในสีเสื้อของทัพปีศาจแดงกลายมาเป็นความหวังของทีมกลายเป็นตัวตัดสินเกมได้ไม่ว่าจะสถานการณ์แบบไหนเกมเล็กเกมใหญ่เข้มข้นแค่ไหนก็ตามแต่ พูดง่ายๆก็คือทุกคนสามารถฝากความหวังกับโรนัลโดได้ซึ่งจากจุดนี้ครับมันคือการลงมือทำอย่างมุ่งมั่นตั้งใจและทำซ้ำแบบนั้นครับมันคือคำว่าวินัยนั่นแหละครับวินัยก็คือการพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอแม้มันเกิดขึ้นในวันที่คุณไม่อยากทำคุณก็ต้องทำซึ่งโรนัลโดพิสูจน์ทุกสิ่งอย่างครับเขาเป็นคนที่ผสมผสานครับระหว่าง passion กับวินัยอย่างลงตัวมากๆผมเชื่อว่าหลายๆคนคงพอจะเคยได้ยินนะครับว่าไอ้คำว่า passion ไอ้คำว่าใจรักเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นครับให้เรานั้นอยากจะลองทำอะไรสักอย่างเพื่อจะประสบความสำเร็จแต่ในระหว่างทางครับเครื่องมือสำคัญที่สุดต่างหากคือคำว่าวินัยซึ่งโรนัลโดคือแบบอย่างที่ชัดเจนมากๆสิ่งที่มันเพิ่มเติมก็คือ ซี อาร์ เซเว่น ไม่เคยหยุดท้าทายตัวเองถ้าหากเรามองว่าการประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นคือแบบโอ้โหจุดสูงสุดหรือเปล่าโรนัลโดพิสูจน์ได้เห็นแล้วครับว่าไม่เขาต้องการไปต่อต้องการยกระดับตัวเองต้องการไปอยู่ในจุดยอดของพีระมิดให้ได้และนั่นก็เป็นที่มาของการย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวแปดสิบล้านปอนด์ครับในปี สองพันเก้า ไม่ได้หมายความว่ามาดริดยิ่งใหญ่กว่าแมนยูไนเต็ดหรือยูไนเต็ดยิ่งใหญ่น้อยกว่ามาดริดแต่มันเป็นการขับเคลื่อนครับเพื่อพิสูจน์ตัวเองในอีกขั้นหนึ่งอีกระดับหนึ่งและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆเขาไล่ยิงประตูแบบเหมือนเป็นเครื่องจักรครับเครื่องจักรถล่มตะข่ายไล่ไปถึงเกียรติยศรางวัลที่เติมเต็มจนแทบจะไม่มีที่ว่างในตู้โชว์แต่สิ่งที่มันท้าทายมากที่สุดก็คือไอ้แรงกดดันความคาดหวังกับการลงเล่นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทีมหนึ่งของโลกใบนี้ครับกับเรอัลมาดริดทุกคนพอจะทราบใช่ไหมครับว่าการเล่นให้กับทีมทีมนี้มันแทบไม่มีที่ว่างให้กับผู้แพ้หรือผู้ที่อ่อนแอครับถ้าคุณเล่นดีคุณคือพระเจ้าคุณยิงประตูได้คุณได้รับเสียงชื่นชมคุณคว้าแชมป์ให้กับทีมได้ คุณคือเทวดาแต่ถ้าไม่คุณก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งครับที่พร้อมจะโดนพูดจาสาปส่งสาปแช่งด่าทอวิพากษ์วิจารณ์โรนัลโดเอาชนะมันได้ครับซึ่งถ้าหากมองเวทีในระดับสูงจริงๆนะบทบาทของการเป็นนักเตะสโมสรในลีกของยุโรปมันก็คือ ยู เอฟ่า Champions League คำตอบที่มันยืนยันก็คือณตอนนี้ ซี อาร์ เซเว่น คือดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของ Champions League ครับหนึ่งร้อยสี่สิบ ประตูและยากมากครับที่จะมีใครขึ้นมาเทียบเคียงได้ไล่ไปถึงการคว้าแชมป์ Champions League อีกห้าสมัยครับเขากลายเป็น match winner เป็นนักเตะพิเศษเป็นคนสร้างความแตกต่าง ให้กับเกมฟุตบอลได้อย่างเต็มตัวครับและหลังจากนี้มันคือการยืนระยะนั่นแหละครับเพราะจากเรอัลมาดริดไปยูเวนตุสด้วยค่าตัวในระดับแตะหนึ่งร้อยล้านยูโรเขายังสร้างผลงานอย่างสม่ำเสมอ ให้กับยูเว่หรือการกลับมาสู่บ้านหลังเดิมของเขาอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบนวัยที่เลยแบบหลักเลขสามไปไกลแล้วบางช่วงบางตอนเนี่ยมันก็ยังมีคำพูดว่าณเวลานั้นครับอายุมากขนาดนั้นโรนัลโดยังเป็นที่พึ่งสูงสุดของแมนยูไนเต็ดอยู่เลยครับและถ้าหากมองไปที่ตัวเลขนะครับเราอาจจะใช้คำว่ายิ่งแก่ยิ่งยิงก็ได้ครับโรนัลโดหลังจากอายุสามสิบปีครับตัวเลขในการถล่มประตูไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยนะครับเอาในช่วงนับตั้งแต่แบบอายุเลยหลักสามสิบนะครับสามปีแรกครับสองพันสิบห้าถึงสองพันสิบแปดกับสีเสื้อของเรอัลมาดริดเขายิงไปหนึ่งร้อยหกสิบสามประตูครับจากการลงเล่นหนึ่งร้อยหกสิบหกนัดเฉลี่ยออกมาครับหนึ่งประตูต่อเกือบหนึ่งนัดนะครับ โหดมากครับถัดมาครับในช่วงเวลาสองพันสิบแปดถึงสองพันยี่สิบเอ็ดกับยูเวนตุสครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่นัดยิงไปหนึ่งร้อยหนึ่งประตูกลายเป็นเจ้าของสถิติยิงครบหนึ่งร้อยประตูเร็วที่สุดบนหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรยูเว่ครับถัดมาครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขับรบที่สอง ห้าสิบสี่นัดยี่สิบเจ็ดประตูซึ่งในปีซีซั่นสองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองเนี่ยเป็นดาวซัลโวประจำทีมด้วยนะครับด้วยจำนวนยี่สิบสี่ลูกแล้วก็ล่าสุดกับอาร์นาเซอร์ครับสองพันยี่สิบสามจนถึงณปัจจุบันลงเล่นไปเก้าสิบห้านัดยิงไปแล้วหนึ่งร้อยแปดประตูครับโหดมากครับนี่คือตัวเลขที่บ่งบอกถึงการรักษามาตรฐานอย่างเข้มข้นถึงแม้ว่าถ้าเราดูจากกราฟสถิตินะครับมันอาจจะมีแบบช่วงที่หัวตกลงไปบ้างแหละครับแต่ถ้าเราวัดกับอายุขนาดนี้นับตั้งแต่หลังจากอายุสามสิบเป็นต้นมาเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับทุกฤดูกาลโรนัลโดจะต้องยิงอย่างน้อยสามสิบเจ็ดลูก เหลือเชื่อครับเป็นตัวเลขที่เหลือเชื่อมากๆต่อให้จะมีแบบเสียงค่อนขอว่าก็เล่นในลีกของซาอุไงแต่ก็อย่าลืมครับว่าณปัจจุบันเนี่ยซาอุดิโปรลีกเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยนักเตะที่คุณภาพสูงขึ้นครับถ้าเราขมวดแล้วนะครับมันก็จะเห็นภาพเพิ่มเติมครับนอกจากจากจุดเริ่มต้นที่เดินหน้าด้วย passion ความพยายามเต็มไปด้วยระเบียบวินัยและความท้าทายตัวเองจนมาถึงจุดหนึ่งครับ เมื่อคุณอายุมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่ ซี อาร์ เซเว่น ทำก็คือการปรับตัวครับเข้าใจตัวเองและหาวิธีการที่ดีที่สุดครับเพื่อไปถึงผลลัพธ์ที่วางเป้าหมายเอาไว้มันไม่ใช่แค่การดูแลร่างกายเพียงอย่างเดียวครับแต่มันเป็นการปรับความคิดเปลี่ยนวิธีการเล่นเลือกสิ่งที่ตัวเองเหมาะสมที่สุดเช่นในช่วงหลังๆเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นแล้วครับที่โรนัลโดแบบ สับจากริมเส้น เลี้ยงกระชากหลบ สองสาม คนแล้วตัดเข้าในตะบันตุ้มเข้าไปแต่มันจะเป็นภาพใหม่ครับที่โรนัลโดอาจจะอยู่เป็นที่เป็นทางมากขึ้นอยู่ตรงในกรอบเขตโทษมากขึ้น รับบทในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าขยับในพื้นที่แคบลงน้อยลงแต่เปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพเพราะเมื่อง้างไกลเมื่อไหร่จะยิงจะโหม่งยังสามารถคาดหวังได้ซึ่งไอการปรับวิธีการเพื่อจะยืนระยะให้มันยาวนานที่สุดทำไมถึงต้องทำเพราะโรนัลโดมีเป้าหมายที่มันชัดเจนนั่นแหละครับเพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในตัวแทนของมนุษย์คนหนึ่งที่แบบเต็มที่กับชีวิตในความรับผิดชอบของตัวเองอย่างสูงสุดและมีเป้าหมายที่ท้าทายตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะถึงตรงนี้เนี่ยกำลังจะแตะเข้าสู่สี่สิบปี เรายังไม่ค่อยได้ยินข่าวว่าเอ๊ะโรนัลโดจะเลิกเล่นตอนไหนเพราะเขายังมีเป้าหมายรออยู่ครับนั่นคือการทำประตูให้ครบ หนึ่งพัน ลูกให้ได้ ซึ่งณเวลานี้บนหน้าประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอล ในเกมอย่างเป็นทางการ ยังไม่เคยมีใครทำได้ครับ ตัวเลขของโรนัลโดณตอนนี้เหลืออีกห้าสิบเจ็ดประตูเท่านั้นครับที่จะแตะ หนึ่งพัน ลูก เพราะฉะนั้นมันใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วและมันก็คือเหตุผลแล้วครับว่าอะไรครับที่มันเป็นแรงจูงใจและเป็นแรงบันดาลใจอย่าง อย่างเหลือเชื่อครับที่ทำให้คนอายุใกล้สี่สิบปีนั้น ยังคงแบบ มุ่งมั่นและฝ่าฟันเพื่อจะก้าวข้ามหรือพิสูจน์ตัวเอง อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันซึ่งมีเป้าหมายใหญ่ในคำว่า หนึ่งพัน ประตูนั่นแหละครับ Passion วินัย ท้าทาย ปรับตัว ยืนระยะนั่นคือเส้นทางที่ ซี อาร์ เซเว่น ทำให้เห็นครับว่ามนุษย์คนหนึ่ง สามารถเอาชนะอุปสรรคและก้าวข้ามเพื่อไปสู่ตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้โดยที่ถึงวันนี้เขาก็ยังสนุกกับมันเพราะฉะนั้นคำถามว่าโรนัลโดจะยิงได้ครบ หนึ่งพัน ประตูหรือเปล่าผมว่าไอ้คำถามนี้มันควรจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นถามว่าโรนัลโดจะยิงครบ หนึ่งพัน ประตูได้ตอนไหนเพราะสุดท้ายแล้วถ้าหากยังทำไม่ได้เราก็คงจะเห็น ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยลงเล่นตะบี้ตะบันยิงประตูแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยครับด้วยหัวจิตหัวใจของการเป็น ผู้ชนะจากจุดเริ่มต้นจนมาถึงวันนี้เขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับรอรุ้นรอเชียร์แล้วกันครับเมื่อถึงวันนั้นจริงๆเนี่ยผมว่าโลกฟุตบอลต้องหันกลับมาคารวะเขาอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนไม่วันใดก็วันหนึ่งครับคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเราเห็นอะไรบ้างหรือได้อะไรบ้างจากชีวิตของ ซี อาร์ เซเว่น คนนี้คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับการติดตาม Footballista Story ทาง Main Stand Thailand นะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งนึงครับใครที่อยากดูการ์ดสุด rare ของ ซี อาร์ เซเว่น ใบนี้นะฮะมีทั้งลายเซ็นแท้และก็ชิ้นส่วนจากรองเท้า Match Worn นะครับ Nike Mercurial ของเขาไปติดตามกันได้นะครับที่งาน Bangkok International Card Show ครับวันที่ สิบแปด และ สิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับที่สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ